เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ไปกันที่น้องแยมมทิรากันเลยค่ะ เจอนักข่าวทั้งทีนักข่าวก็เลยแซวว่าแหมช่วงนี้เซ็กซี่ขึ้นเยอะนะคะ มีการใส่ชุดว่ายน้ำลงในไอจีอีกด้วย แยมก็เลยบอกว่าแยมโตเป็นสาวแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเจอน้องแยมไปร่วมงานบวงสรวงละครเรื่องพฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อนนะคะ ก็ถูกนักข่าวแซวถึงภาพที่เธอใส่ชุดว่ายน้ำโชว์หุ่นแซบลงในอินสตาแกรมค่ะ โดยเธอบอกว่านานๆทีจะมีภาพแบบนี้ออกมา และที่สำคัญนะคะ ตนก็โตเป็นสาวแล้ว ก็ไม่แปลกที่จะใส่ชุดว่ายน้ำเที่ยวทะเล นอกจากนี้ยังเผยถึงแพลนที่กำลังจะเตรียมตัวต่อเรียนปริญญาโทนะคะ โดยเพิ่งสมัครเรียนไว้ที่คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปฟังเสียงของน้องแยมกันค่ะ
น้องแยมโตเป็นสาวแล้วนะคะ <laughs> ไม่ก็ไม่เคยก็เลยอยากคือจริงๆรู้สึกว่าแยมก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายได้ จริงๆพาคุณแม่ไปวันเกิด แต่ไม่ได้ให้พ่อแม่ถ่ายให้นะคะ ให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะ ไม่ก็ไม่ได้คิดนานก็ หาชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายเลย
แต่ feedback ร้อนแรงอยู่ไหมครับเพื่อนๆเออ
<laughs> เหรอคะเหรอคะใช่เพื่อนก็แซวเพื่อนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขินปกติค่ะเฉยๆเรื่องเรียนค่ะก็
อืม
เพิ่งสมัครปริญญาโทไปเป็นคณะจิตวิทยาค่ะ
เอาเรื่องแฟน เราค่ะ
ที่จุฬาค่ะ
ทำไมถึงเลือกสาขานี้
จริงๆ อยากจะเลือกตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วแต่ตอนนั้นเข้าไม่ได้
อืม
<laughs> ก็เลยมาทำปริญญาโทแทน แล้วก็
อืม
พอตอนที่ยังอยู่ปริญญาตรีมันมีวิชาที่ได้เรียนจิตวิทยาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ
อืมอืม สิ่งที่ชอบ
คิดถึงอยาก คิดถึงอยากเรียนจริงจังอยากจะเรียนเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยา
อืม